นิทานเรื่องลิงเฝ้าสวน นานแสนนานมาแล้วมีพระรามีพระราชาองค์หนึ่งทรงชื่นชอบต้นไม้และดอกไม้มาก พระองค์มีความสุขที่ได้เห็นสวนของพระองค์มีต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด ต้นไม้และดอกไม้ทุกต้นในสวนเป็นไม้พันธุ์พิเศษที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นายมามีหน้าที่ดูแลสวนของพระราชา เขารักและดูแลต้นไม้ในสวนนี้เสมอมา นายมารดน้ำต้นไม้ทุกต้นทุกเช้าทุกเย็นตรงเวลา วันหนึ่ง พระราชาจัดงานรื่นเริงประจำปี นายมาอยากไปร่วมงานนี้ แต่ติดหน้าที่ต้องรดน้ำต้นไม้ เพราะหากขาดน้ำแม้เพียงครั้งเดียวต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาได้ นายมามองหาคนช่วยแต่ไม่เห็นใคร นอกจากฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในสวนแห่งนี้ นายมาจึงตัดสินใจฝากฝูงลิงช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ที ฝูงลิงดีใจที่นายมามอบหน้าที่สำคัญให้ต่างรับปากว่าจะดูแลรดน้ำต้นไม้ให้อย่างดี พวกเราอยู่ในสวนนี้มานาน แค่รดน้ำต้นไม้ไม่ใช่เรื่องยาก ฝูงลิงให้คำมั่น ก่อนไปนายนายมาบอกฝูงลิงว่า ช่วงนี้น้ำในบ่อเหลือน้อยนักหนา ขอให้ใช้น้ำกันอย่างระมัดระวัง แต่ต้องตั้งใจรด แต่ต้องตั้งใจรดให้ครบทุกต้น เมื่อนายมาจากไป ลิงจ่าฝูงจึงเรียกประชุมฝูงลิงทันใด และให้ลิงทุกตัวช่วยกันคิดหาวิธี พวกเราควรรดน้ำต้นไม้อย่างไรดี จึงจะครบทุกต้นและใช้น้ำน้อยที่สุด ฝูงลิงช่วยกันเสนอวิธีต่างๆมากมาย แต่ก็ยังไม่ลงตัว ในที่สุดจ่าฝูงก็คิดได้ เอาอย่างนี้ดีไหม ก่อนรดน้ำทุกต้น เราขุดรากขึ้นมาดูก่อน ถ้าต้นไหนรากสั้นก็รดน้ำน้อย ต้นไหนรากยาวก็รดน้ำให้มากหน่อย โอ้โอจะดีเหรอคะ ขุดต้นไม้ จากนั้นฝูงลิงจึงแยกย้ายกันไปขุดต้นไม้ และรดน้ำตามขนาดของรากจนครบทุกต้นด้วยความตั้งใจ วันรุ่งขึ้นนายมาตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อมาที่สวนเหมือนเช่นเคย แต่เมื่อมาถึงก็ต้องตกใจ เพราะต้นไม้ที่เคยงดงามกลับเหี่ยวเฉาไปหมดทั้งต้น นายมารีบถามจ่าฝูงลิงว่า ทำไมต้นไม้จึงเป็นเช่นนี้ ลิงจ่าฝูงจึงเล่าถึงวิธีการที่ฝูงลิงช่วยกันทำด้วยความภาคภูมิใจ โดยที่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดต้นไม้ถึงเหี่ยวเฉาลงได้ นายมาฟังแล้วได้แต่เสียใจและไม่อาจกล่าวโทษใคร เพราะตนทิ้งหน้าที่ไป จนทำให้ต้นไม้ของพระราชาต้องเหี่ยวเฉาเช่นนี้ นับแต่นั้นนายมาก็ไม่ไว้ใจให้ใครดูแลสวนแห่งนี้อีก เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแลด้วยตนเองอย่างเต็มที่ จนต้นไม้และดอกไม้ของพระราชากลับมามีชีวิตชีวาดังเดิม